สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่ในช่อง The Funny นะครับ The Funny Game นะครับตอนนี้ <laughs> อยู่ในช่วงนี้อยู่ วันนี้อยู่ในเกม
ก็ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณพามาต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะสำหรับ ยอดไลค์ยอดแชร์ที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคือว่าผลตอบรับแม่งดีกว่าทำคลิปธรรมดา
ใช่ครับ <laughs> นี่ก็ EP ที่ ตามปกคลิปเลยครับผมก็ไม่ได้นับ
ผมเดาว่า12
ใช่น่าจะประมาณนั้น ก็แบบว่าทำเยอะจัดนะครับขออภัยด้วย ก็วันนี้อยู่ในด่านอะไรครับพบ
ตัว The Parish นะครับเป็นด่านรองสุดท้ายนะ
ใช่ครับ
ของ Left4Dead เลย
ก็จะเห็นว่าหลังจากที่คราวที่แล้วนะครับเราเอาน้ำมันไปเติมให้เรือ แล้วตอนนี้มันก็เอามาเรามาทิ้งอีกแล้วนะครับซึ่งไม่รู้ว่า มันจะไปไหนนะครับ โอเค สำหรับตัวละครวันนี้ผมเล่นเป็น
ต้องโดนจ็อกกี้
English นะครับส่วนคุณพบเอ้ยไม่ใช่
ได้เป็นโรเชลครับ
ผมเล่นเป็นนิก
โอ้ไหลลื่น
อาวุธและไปชิด อันนี้มี ผู้ เมื่อกี้คุณพบเขาได้แย่งกีตาร์ไปแล้วนะครับเขาชิ่งไปก่อนเลยระหว่างที่ผมกำลังเปิดคลิป <laughs>
ใช่เอ้ยผมโดนจ็อกกี้ ผมทำ
เฮ้ย รู้ละผมกำลังไอ้นี่กับ
อิลีทโอ้โห
ไอ้ซอมบี้ตำรวจ
มันอยู่กัน 2ตัว
ผมกำลังจัดการไอ้ซอมบี้ตำรวจอยู่ตายยากเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านเหล้านะครับ โอ้มีรูปพังได้ด้วย บ๊อบตู้เพลงนี้มันเล่นได้ด้วย
ใช่ใช่
อันนี้มันด้านที่แล้ว
เรายังอยู่กับ challenge เดิมนะฮะที่จะไม่ตายแล้วก็รอดไปได้4คนนะฮะ
ใช่ครับหวังว่า EP นี้เราจะทำได้นะครับก็
ก็ถ้าเกิดว่าใครติดตามมาก็จะรู้ว่า
เกือบจะสุดท้ายแล้ว
EP เดียวที่เราทำได้คือ EP ที่ตุ๊กๆมาเล่นนะฮะ
เฮ้ย Boomer มันเต็มเลย
หลัง
ระวังนะบ๊อบเฮ้ยผมไม่ได้เหมือนแทงเลยป่ะ อ๋อไม่ใช่ โอ้โห อะไรอีกเนี่ยมาเป็นฝูงเลย เสียงโหยหวน เฮ้ยตำรวจ กระทะดีกว่ามา โห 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 โห
หน้าประตูเข้าหน้าประตูเข้าเยอะ
ไปต่อบ๊อบไปต่อ บ๊อบนี่ไง
หน้าประตูมาเคลียร์หน้าประตูก่อนเยอะเยอะเยอะคุณถามมานี่ก่อน
ถึง safe house ถึง safe house แล้ว
โอเคโอเค อีลิทอย่าเพิ่งหิว
ไออินลิสมาฮิวตอนนี้เนี่ย ไป
เฮ้ย
ไปไปไปบ๊อบไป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 เฮ้ยเกิดบนรถ ระวังนะอย่าไปโดนรถแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่อ๋อคุณบ๊อบ เมื่อกี้บ๊อบปิดประตูอัดหน้าผมนะครับโห ไม่ดีเลย
สำหรับท่านหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับก็คือเรา เล่นเป็นโหมด advance เนาะคุณพามเนาะ
ใช่ครับ
คือไม่ใช่ว่า
ก็คือ ลองระดับยากสุดท้าย
กาก ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่กากนะครับไม่ใช่ว่าแบบหลายท่านจะสงสัยแบบโอ้โหเหี้ยพวกมึง เล่นกันแบบ
<laughs>
ด่าน normal แล้วมาตายไม่ใช่นะฮะเล่น advance นะยากชิบหายเลย
ใช่ครับใช่ครับ ดูจากซอมบี้ที่ตีทีเดียวลด5ขีดอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับเพราะถ้าเป็น normal เนี่ยมันจะตีแค่ขีดเดียวเท่านั้น
ใช่ฮะ แล้วเกิดแทงมาคือเอาคาตานะไปฟัน3-4 ทีก็ตายนะฮะ
<laughs> ใช่
นี่คือถ้าแทงมาเอา
ระเบิด ไอ้ระเบิด
คาตานะไปฟันนี่คือ
ปืนระเบิดยิงไป 3-4 ลูกมันยังไม่ตายเลยครับระบบไอ้โหมดนี้
โง่มาก ใช่
ใช่ คือเราก็ทำให้มันแตกต่างด้วยแหละครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้า cast เนี่ยเขาจะเล่นในระดับปานกลางกัน แต่ว่า เราเอา hard ไปเลยจะได้แบบ ดูท้าทายหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับใครไม่ได้ติดตามเรามาตั้งแต่ EP แรกก็ ฝากย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กด
ที่ตัวไอเนาะเดี๋ยวคุณพามจะแปะมาให้
แชร์ ใช่ครับแล้วก็กดปุ่ม
คุณพามไม่ลืมนะ
กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไม่ลืมแน่ครับ <laughs> แต่ผมอุตส่าห์ไม่พูดแล้วก็มาพูดให้ผมต้องมาแปะ <laughs> ลำบากผมแปะอีก <laughs> ให้คนดูเขาหาเองเฮ้ยพอเป็นมีดสั้น
นะ
อยู่ตรงนี้ตรงผมเนี่ย ในศาลาเนี่ย ให้คนดูไปหาดูเองบ้างนะครับล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่น
วะ มา
ซอมบี้ตำรวจ ไอ้ซอมบี้ตำรวจนี่มันจะตายยากนะครับ
Which one? เอ้ยโดน
เฮ้ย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  เอากระทะฟาดหน้า Smoker นะครับ
เป็นอะไรแดงแล้วนะฮะผม เฮ้ย
หิวเลยครับหิวเลยครับ
Boomer Boomer ปะวะ
เฮ้ยพบข้างหน้ามี
ไม่ใช่
ข้างหน้าน่าจะมี กระเป๋าพยาบาลนะฮิวไปเลย แม่กระทะก็ฟาดมันเหมือนกันเนี่ยปกติผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่แรกๆก็จะรู้ผม ถนัดคาตานะมากนะครับเป็นอาวุธที่แบบว่าเรียกได้ว่าทุกคนแทบจะชอบเลย เฮ้ยมันมีของสองอันมันมีสองอันนี่นะ
จริง
งั้นผมฮิวได้ดีกว่า
ดูเลย
โอเค
ที่เสียงวิทนะฮะ
ไปต่ออุ้ยโดดตรงนี้ไม่ได้ ซอมบี้ตำรวจต้องยิง ที่หลังมันนะครับต้องแบบฟาดที่หลังมันแล้วมันจะตาย ถ้าเราไปแบบฟาดหน้ามันจะมีเกาะ เฮ้ย Boomer ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เคลียร์ ไปพบไปรีบวิ่งเข้า ไอ้รถบ้านนั่นเลย เฮ้ยตรงนี้มียา ไอ้โค้ดมาเร็ว ไปพร้อมป่ะพบวิ่งวิ่งแล้วไปกด
หยิบก่อนหยิบก่อนหยิบก่อนหยิบข้างหลังก่อน
ฮะผมหยิบแล้วผมหยิบแล้ว เอาให้ไอ้นี่แล้วกันอีนิส
วิ่ง
ไป
ผมนำคุณ support เฮ้ย
ได้เดี๋ยวผมยิง
Hunter
เฮ้ยมันยังไม่ตายตายแล้วตายแล้วบ๊อบไปเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวผมยิงคุ้มกัน
ไป
โอ้ยอิลิสยืนทำอะไรอยู่วะน่ะ บ๊อบ ช่างมันปล่อยบอทไป
ช่างมันผมก่อนเลย
โหลูกซอง
อ๋อมันช้ามันไปช่วยเพื่อนมันคุณพามโดนผมโดนพามมาโดน
ใช่อิลิสมันโดน smoke แล้วโค้ชพยายามจะไปช่วยนะแต่ว่า อ้าวโค้ชไอ้โค้ชทิ้งเลย ไปเราไปกดปุ่มก่อนดีกว่าไม่ต้องสนใจมัน ก็ บ๊อบ
ไปก่อนเลยผมล้ม
กดแล้วผมกดแล้ว
ไปช่วยผมล้ม
ผมมาแล้วอยู่ไหนอะ
นี่ไง มาเร็ว
มานึงผมเมื่อกี้ผมกำลังเอาท้าฟาด hunter อยู่
ผมจะตายแล้วเนี่ย
มาแล้วผมมาแล้ว โอ้ยเอานี่ไปกิน
ผมตายแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูสาปาไปบอมไปแล้วนะเฮ้ย
ผมตายไม่รอดแล้วผมตายแล้ว
รอดโค้ชช่วยเร็วโค้ช โค้ช
ไป
โอเคสวยสวยสวยพบ ปักยาเลยพบปักยาวิ่งเลยไป ข้างบนนี้ มี sniper พบ
เก็บมา แล้ว
โอเคพบแปลนต่อเลย โอ้แทง ปาไฟมันเลยพบ รอมา
หนียกก่อนเอาก่อน มาที่ไกลๆก่อน
ขึ้นบนเลยไหมขึ้นบนดีกว่า
ได้ <laughs>
ไป
คือไม่ได้ตัง
แล้วไอ้ โค้ดมันทำอะไรเนี่ย มันจะไปยืนยิงข้างหลังไปแล้วพบ ไปต่อเลย
ไปวิ่ง ที่ผมเกือบตายนะฮะแต่ก็ยังช่วยกันได้ดีนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปยกที่พี่
Hunter ไม่ตาย ไปพบ safe house ถึงละ
โอ้ยไม่ปิดประตูวะ
เออบอทเกมนี้ไม่เคยปิดประตู โอ้โค้ดยิงซอมบี้เยอะสุดเชื่อไหมนะมันต้องฮิวแล้วมันก็จะแย่งกระเป๋าไปนะครับ <laughs> เอาไม่มีให้มันละ
ผมละ
ดีดีดีโอเคปืนใหม่ปืนใหม่
ผมไม่ยิงก่อนแล้วกันนะฮะ
มายิงตรงนี้ก่อนเคลียร์ไอ้พวกเวรนี่ ไม่ตาย กระบองแมวก็ด่านนี้ถ้าทุกคนสังเกตนะครับจะเห็นว่ามีทหารบินอยู่ เต็มเมืองเลยนะครับก็ พวกนี้น่าจะไปขอความช่วยเหลือจากทหารกันนะครับ แต่ว่าทหารน่าจะไม่รู้นะว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่ก็เลยแบบ ยังไม่สนใจแล้วก็ยิง จะคอยยิงระเบิดมาใส่เรา
เพราะเหมือนผมไปอ่านมาแล้วในคอมิกก็คือทหารก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
เหมือนกับตัวทหารเองแบบว่าไม่อยากให้เราไปยุ่งแบบไม่เหมือนกับสงสัยว่า คือเราสี่คนอ่ะเป็นพาหะ
อ๋อก็กลัวเราจะติดเชื้ออ๋อ
มันเป็นพาหะแต่ไม่ คือแบบว่าทุกครั้งที่เราตกเครื่องบินตกอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อ
มันมาจากว่าเรา
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าเวลาแบบ ไอ้แต่คนขับเรือ
ใช่ก็คือ
เราไม่ติดนะ
ก็อาจจะเป็นนิ่มกันไงคืออาจจะมีพาหะเหมือนกัน คือเขาบอกว่าเราสี่คนแล้วก็พวกคุณบิวอ่ะมีพาหะก็คือเราทำให้คนอื่นติดจากเราแต่เราไม่เป็นอะไร
อ๋อ ใช่แต่ว่าก็คือ คนที่อยู่รอบข้างจะติดแต่ว่า เราจะไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
บ๊อบมีระเบิดไฟ ผมมี2 อันเลย
อารมณ์เหมือนเนี่ยแหละครับเหมือนฉีดซีโนแวคนะ
<laughs>
ก็คืออาจจะไม่เป็นอะไรแต่ว่าไม่ได้แบบเชื้อหนักเท่าไหร่แต่ว่าก็จะพายมีพาหะทั่วไปอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อารมณ์ประมาณนั้น
นี่ไงบินมาละทหาร เฮ้ยบอลระวัง
อ๋อใช่แล้วเขาก็บอกว่า โรเชลเป็นแฟนกับ นี่นะฮะโรเชลที่ผมเล่นเนี่ยเป็นแฟนกับฟรานซิส แล้วก็อีลิสเป็นแฟนกับโซอี้ฮะ
อ๋อใช่ใช่โซอี้กับอีลิสเหมือนมันเอ้ยโซอี้อีลิสเหมือนมันชอบกัน แต่ว่าไม่รู้ว่า
แล้วก็คุณนิก
ได้เป็นแฟน
ที่คุณพามเล่นเนี่ยไอ้นิกเนี่ยที่คุณพามเล่นเนี่ยก็คือเป็น นี่เป็นเหมือนกับพี่น้องกับฟรานซิสเพราะว่ามีรอยสักเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่เขาบอกอาจจะเป็นพี่น้อง
อ๋ออาจจะ นี่พบในนี้มีกระสุน
เพราะเป็นแบบมีรอย
ประทัด
เขามีรอยสักเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้ผมเจอดาบนะครับ ผมก็อดไป
อะไรผมโอเค ขึ้นตี
เอากีตาร์ไลฟาดซอมบี้
เฮ้ยพาไป
ไอ้ เฮ้ย
ยิงความโดน
เดี๋ยว
โดนโดน
คือผมถือมาแล้วมันหายระเบิด คือผมหายถือมาแล้วไฟมันเลิกติดเฉยเลยอะ
ตี ระเบิดขึ้นมาหน้าตายฮะ
น่าจะนอนอะ
ไอ้
ผมก็ตกใจคือแบบ คือคุณพบเตือนแล้วนะว่าเฮ้ยระเบิดแต่แทนที่ผมจะหลบอะผมกลับ ไปหยิบถือขึ้นมาไว้ในมือ แต่ดีที่แบบพอถือมาแล้วไฟมันหาย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะไม่สมเหตุสมผลเลย
Zombies didn't take down this helicopter.
ตามจริงควรจะระเบิดนะครับ ด้วยความตกใจไงแบบผมบอกเฮ้ยระเบิดผมก็ไม่รู้ทำอะไรก
Boomer
ดตัว E หยิบมาเฉยเลย
เร็ว
โอเคไป ใช่ผมได้ยินมีคนบอกว่า ไอ้ที่ เฮ้ยแทงหงอม
ลองฟิลเตอร์คุณพันโอ้โหแทง
ผมมีก่อนละ
โอ้ยผมล้มไม่ไหววะไม่ตกมา
เดี๋ยวผมช่วยมบ
ระเบิด
มันต้องเคลียร์พวกซอมบี้เวน
ไม่เป็นไรผมเผาแล้วผมเผาแล้วผมเผาแล้ว
เคลียร์พวกเวนนี่ก่อน
ผมเผาแล้วผมเผาแล้วผมเผาไอ้เหี้ยแล้ว
แทงอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง เฮ้ยเหลือผมคนเดียวซวยแล้วไง
ผมน่าจะไม่รอดครับ หนีคุณพามหนีผมปาระเบิดใส่มาแล้ว หนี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  หนีไปไกลเลย
มาแล้วผมมาช่วยคุณแล้ว
Ah, shit, come on, come on, come on.
ตายยัง หนีก่อน โอ้โหมีหนีด้วยว่ะ
มันอยู่ไหนอะอ๋อเนี่ยมันขึ้นมา
ขอมือขอมือ
เดี๋ยวมันน่าจะตายสักพักอะ โอ้ยทางตันเว้ยละเอ้ยตายแล้วมันตายแล้วไปช่วยโค้ชกับนิกเลยเอ้ยอีลิส
Settle down, settle down. Everything's gonna be okay.
คือไอ้ด่าน ที่สองอะอันนั้น The Passing ป่ะ
Anytime.
ใช่ใช่
ด่านที่สองของ
ที่ผมประทับใจนะฮะที่เรายังพักเรายังรอดมาได้นะผมใจมาก
ภาคสองนะครับ ใช่ครับ ตอนที่เราได้เจอกับตัวละครเก่าเนี่ยเหมือนกับ
ใช่
อีลิสอะมันชม ชมโซอี้ว่าโซอี้น่ารักมากนะครับที่มันพูดกันวันนั้น เจอกันครั้งแรก ใช่มีคนบอกมา
เตอร์ พาทำไร
ครับมาละผม เอ้า
ล้มหมดแล้ว ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย
ลงอีก
เฮ้ยไปไหนกันเนี่ย
ถ้าเราตายก็คือพวกผ่านฮะนี่ชัดเจนมาก
เฮ้ยพวกคุณหายไปไหนกัน
ก็เดินตามทางมาเซ่ เจริญละ
โอเคโอเค อ๋อนี่ไงนี่ไง
เข้าบ้านมาเข้าบ้านมาคุณมาขอร้องละอย่า
โอเคโอเคโอเค
พลาด เดี๋ยวคิวตัวเองก่อนด้วยเดี๋ยวจะตายนะ ไปทำอะไรเนี่ยหาของ
ผมยืนตรงไอ้รถคันเดิมอ่ะกำลังคิดว่าแบบจะไอ้นี่กระสุนไฟแต่ว่า
You are messed up if you don't get yourself healed up.
คุณเดินมาก่อน
เจริญจริง
<laughs> ล้มกันหมดเลยเอ้ยเดี๋ยวคุณขาวดำแล้วป่ะ
ขาวดำละขาวดำละ
โอเคก็คิวคุณก่อน ผมยัง ไม่ตายยังไม่เคยล้ม โอเค
ลงไปเนี่ยเจอป้า แม่พลาดเงี้ยขึ้นตรงเงี้ยเดี๋ยวเพิ่งปาอะไรมานะทุกคน
ตรงนั้นมีของอะไรไหม
ทำเลย
ไม่มีนะครับ โหตอนนี้มีศพซอมบี้อยู่เต็ม ตอนนี้ก็เลือดแต่ละคนไม่เหลือ กระเป๋ากันแล้วด้วยนะครับ ผมได้ยินเสียงเหมือน Charger เลย
เดี๋ยวผมตามฮิวผมเมื่อกี้นะ แล้วขึ้นแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยโอเคระวังโดนรถนะพบ ตรงนี้รถเต็มเลยนะครับ เราต้อง
ได้เดี๋ยว
ระวังให้ดี ก่อน
เคลียร์หมดไปดีกว่า
เคลียร์หมดอ่อนใช่
พี่ตายแล้วนะฮะ
ไม่ใช่ไฟอ้าวอีนิด ไม่ใช่ไฟมันโดนรถไอ้นี่ได้นะโดนรถร้องได้นะ
พี่ตายหมด ไม่น่า เ
โอ้ซอมบี้พวกนี้มันติด ไฟพอมันขึ้นมา ไฟต่อแล้วปะ น่าจะหมดแล้ว ยังไม่หมด Boomer
ดี๋ยวเข้ามาก่อนรอก่อน
ผมยิงไม่ได้เพราะว่า ผมเป็นปืนระเบิดถ้ายิงไปโดนรถแน่ เอ้า
โอเค ไปแล้วนะ
ถอยหลังได้เลยว่ะ โหเอ้ยโคตร
ไปมาหามา
ล้มแน่ผมว่า
โคตรตายฮะ
ไม่ล้มอ่ะตายเลย ตอนนี้เหลือ2คนนะครับมัน
อ่ะยิงโอเคเยี่ยม
โอ้โห
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ
ผมว่าต้องมาละ
ไปมานั่นมัน
ไม่มีที่นี่เลยโหเซ็ง ที่ปั๊มไม่มีที่ยูไม่มีนะครับ
โอเคจบ หนึ่งผมอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
หมดยัง
Boomer อย่าเพิ่งไป สุดหมดอีกโอ้โหจะเลื่อนละ
อยู่ไหนอะ
อะไรวะ
เฮ้ยถ้ารถคันนั้นโดนไปแล้วแปลว่ามันอาจจะน่าจะโดนอีกไม่ได้ใช่ไหม สวยสวย
จบ
โอเค
เดินนะฮะ
หลายคันมากอย่าไปเหยียบเลยค่ะอย่าไปเหยียบคันแดงเลย
เดิน
ต้องระวังคันแดงให้ดีตอนนี้ไม่แน่ใจว่า
ใช้วุ้นสั้นดีกว่า มันจะไม่โดน
คันที่มีแสง ใช่ใช่คันที่มีแสงนั่นแหละน่าจะไม่ คนนี้โอ้โหไม่มีเลย
คุณตาม ใจเย็นๆใจเย็น
ไปพบขึ้นเลย จ็อกกิ้งอ่ะเฮ้ย โอ้ยมาเลยเฮ้ยตรงนี้ต้องมีแน่นอนพบ
มีอยู่ก่อนอยู่ก่อนโอ้โอ้
โอ้ย
ระเบิดจังวะ
เออยิงจัง
ยังมูดช้าไปเกิด
ยา โอเคไป
ไปอีก สองคนนะฮะตายไปสอง
ถือว่าเรายังเอาตัวรอดได้นะครับ
ยังเขียวว่าอยู่สองคนก็โอเคนะ
เฮ้ยมันเกิดแล้วพบ
ได้เข้าไปช่วย
เฮ้ยสโมกมาข้างหลัง
ให้ลงมานะ เยี่ยมเยี่ยมมาเยี่ยม
โหแต่อีกกระสุนระเบิดนี่มันเติมช้ามากเลย ตกไปสิวะเฮ้ย ปะอ้วก
โอเคระวัง
เฮ้ย
โอเคโอเคข้ามเยี่ยม
เฮ้ยไม่ตายอีกโอ้โหซอมบี้ธรรมดามันดึงอะ ทัมเบอร์พื้นลงไปนะ ทอกิ้ง เวนเตอร์ด้วย ตายซะไอเวน
ไป
อีบ้าอ้วก เฮ้ยจ็อกกิ้งอยู่ไหนเนี่ย
One of those little shotgun bastards ran.
เนี่ยบ๊อบมาแล้ว
เจอแล้ว
ตาย
ตรง
ลงมาเลยไปเลย
ช่วยด่วนช่วยด่วน
Shotgun.
เอา
คาร์เตอร์
เฮ้ย โอ้ย สุพรรณโดนระเบิด บอลระวัง Boomer นะ
Boomer
ยิงเลยยิงเลย
This is it.
เฮ้ย ถังแก๊สไอถังแก๊สมันฟันได้มันฟันแตกแล้วมันฟันระเบิดได้ด้วยอ่ะผมเพิ่งรู้อ่ะ ผมฟันระเบิดคามือเลยอ่ะ
คุณก็อย่าไปหยิบมันมาบ่อยๆมันอันตราย
เฮ้ยใบบอม เฮ้ยตรงนี้มีหลุมศพ ที่นี่ด้วยนะครับ เป็นรู ตรงนี้ก็เป็น หลุมศพนะ เป็นแหล่งสุสาน
กระเป๋าฮิว
เฮ้ยกระเป๋าฮิว เมื่อกี้ผมเพิ่งเก็บอีกอันหนึ่งมา ถือว่าแรงรอดเยี่ยม
เยี่ยม
เฮ้ย
อีกอันหนึ่ง
จ็อกกิ้งช่วยด้วย โหมีหลายอันมาก
เตอร์
โดนเพื่อนโดน
ฮิวดีกว่าไม่ไหว เหลืองแล้ว ฮิวความฮิวเลยฮิวก่อนเลย ไอ้โค้ดมึงขโมยของกู
เฮ้ยไม่เปลี่ยนเป็นดาบวะเฮ้ยโอ้โหเยอะจังตรงนี้ ไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อเนี่ย
นี่
เฮ้ยมีอันนึง
Anybody hear that witch?
โหวิทยืน เดินผ่านได้เดินผ่านได้
เฮ้ยเป็นขวางทาง
ผมว่าไอ้โค้ดโดน โค้ดเร็ว โอ้ยยืนทำแป๊ะอะไรล่ะเออ กดแล้วกดแล้วกดแล้ว กดแล้ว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  กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ในด่านสุดท้ายแล้วถ้าเราผ่านไปได้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับรถปิวลงรถนะลงรถนะรถเต็มเลยด่านนี้ มี
ผมโดน Hunter ผมโดน Hunter รองเท้า
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมลุยเลยไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลย เดินขวาเลยพบไม่ต้องสนใจพวกนั้นแล้ว